ส่งความรักความสุขให้เธอเพราะเธอคือความสุขของฉันจากนี้และทุกๆวันเป็นของขวัญให้เธออยากจะขอให้รอยยิ้มเธอเป็นรอยยิ้มที่มาจากฉันมา
อยู่กับบอมพงศกรครับสวัสดีครับเชฟบอม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทั้งในรายการออนไลน์ของเราและในถ่ายปฏิทินปีนี้นะฮะคือสลัดความเชฟไม่ได้แล้วนะตอนนี้
อ่าฮะ ครับผมครับ ก็เมื่อกี้มีถือจานล่อนจานอะไรกันไป
ร่อนจานไหนไหนบอกขอท่าร่อนจานหน่อยได้ไหมครับมันร่อนยังไงล่ะครับร่อนจาน
<laughs> ล่อนจาน ล่อนจานก็ถือจานไว้อย่างงี้เออมีท่านี้ด้วย
อ๋อเหรอฮะ
เอะอะเอะอะอะไรอย่างงี้
เอาเหรอ อ๋อปล่อยพลังเหรอ
ปล่อยพลังครับ
เออนะไม่แล้วถ้าร่อนจานเอวไม่มาเหรออ่านี่ไงเซตเดียวกันร่อนจานเนี่ย
อันนี้เขามาเกี่ยวอะไรกับอาหารนะครับคนเนี้ย
เออเอาไม่รู้เขาอาจจะมีแฟนที่ชอบทำอาหารก็ได้
แฟนเขาค่อนข้างเย็นๆนะแฟนเขาเย็นๆหน่อย
แต่ เอาแต่เขาเย็นๆเหรอแล้วแฟนเขากินกับอะไรก็อร่อยเนาะโดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนเธอบริแซวเขาเรื่องตัวเองอะยังไงพี่ก๊อฟอยากรู้
โอเค มี
ฉันฉันอยู่ให้พี่ก๊อฟตลอดเออนะฮะก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่เราชอบอะเนาะ
ใช่ก็เป็นเขาเรียกว่างานที่เราชอบด้วยแบบเป็นธีมอาหารพอดีจริงๆก็มีน้องเมฆด้วยน้องเมฆจุติเขาก็ธีมเดียวกับเราครับ
เออ ครับ อ่า นะฮะก็คือเป็นทีมแบบเชฟประจำช่อง เจ็ดHD ของเราเป็นพระเอกเชฟ
ครับผม
นะครับแต่ว่าอ่ามีมีแบบธันวาอีกคนหนึ่งด้วย
อ๋อพี่ธันวาด้วยใช่ธันวาเขาก็เป็นมาสเตอร์เชฟเหมือนกัน
เออ อ่าใช่นะครับผมซึ่งเมื่อกี้ท่าร่อนจานอะทำไมเอวไม่เอวไม่ร่อนด้วยอะ
ครับ ซึ่ง ก็
คือร่อนแต่มืออะ
หลังหลังไม่ค่อยดีไง
หลัง
เออหลัง
หลังไม่ค่อยได้ไปทำอะไรมาจ๊ะ
อ๋ออ๋อเคล็ด
บรรยากาศการถ่ายวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดูคึกคักดีนะครับคึกคักคึกคักดีคึกคักตรงห้อง
คือครั้งแต่ว่าเขา insert คือเหงานะ
ห้องห้องแต่งตัวห้องแต่งตัวคึกคักมาก
ใช่เหมือนงานรวมญาติจริงๆ
จริงๆ ใช่ครับผมข้างในก็จะค่อนข้างที่จะเงียบๆหน่อย
ครับหนึ่งปีมีครั้ง
ปีละครั้งปีละครั้ง
เออนะครับ
ครับ
มีอะไรอยากจะแนะนำแชปไหมเพราะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวแชปจะเข้าซีนละแล้วเราเป็นในฐานะแบบเชฟรุ่นพี่
อ๋อ
แล้วเขาอาจจะไม่ค่อยถนัดเรื่องอาหารหรือเปล่า
ก็ ก็ เขาน่าจะเน้นกินนะครับคนเนี้ยเน้นกินใช่กินกินเก่งครับคนนี้เขากินเก่ง
เน้นกินเหรอ อ๋อเหรอ ข้างหลังตอนนี้นะที่ insert ไปนะครับผมคุณแชปเขากำลังเลือกอุปกรณ์เขาอยู่ว่าเขาจะเลือกถ่ายกับอะไรเธอจะมีแนะนำแชปไหม
จริงๆแชปต้องเหมาะกับหม้อนะ มีปะ
ทำไม ทำไมแชปต้องเหมาะกับหม้อแชปต้องถ่ายกับหม้อนะบอมบอก
เขาชอบกินต้มต้ม
อ๋อชอบคือของต้มสดซุปร้อนๆ
ใช่ ใช่สุกี้
แชปเหมาะกับหม้อบอมบอก เออแต่ว่าเขาถือถ้วยอยู่ตอนนี้นะฮะ
อ๋อนี่ไงเป็นชามใส่น้ำซุปพอดีเลย
อ่า
ที่ถัดจากหม้อลงมาแล้วไง
สดสด
สดสดเขาชอบกินสดสด
แฮป happy อร่อย
อร่อย
นะฮะ
ครับผม
อ่ะ
เอาลองไปสัมภาษณ์แชปดูไหม
ไม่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 ให้เขาไปถ่ายก่อน
อ๋อเขาถ่ายก่อน
นะครับผมก็เรียกว่าจริงๆอ่ะเราแบบแยกกันถ่าย นะฮะแต่ว่าในซีนเนี่ยเดี๋ยวเราจะอยู่ด้วยกันทั้งหมดเป็นธีมเป็นคอนเซปต์เดียวกัน
ครับ ใช่ครับผม
นะฮะอ่ะเดี๋ยวให้พี่บอมอวยพรแฟนๆหน่อยช่อง เจ็ดHD ของเราครับ
ก็สวัสดีปีใหม่แฟนละครช่อง เจ็ดHD ทุกท่านด้วยนะครับก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็มีเงินมากองบนหน้าเป็นกองกองครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับขอบคุณพี่บอมครับ
ด้วยกันสุขแบบไม่มีวันหยุด
พระเอกที่เหมือนอาบน้ำวันละพันรอบครับธันวา สุริยจักรสวัสดีนะครับ เบอร์หนึ่งในใจนิวหนวดเมื่อกี้หล่อมาก ไม่ได้ฉีดยาหล่อจริงๆ
ตื่นเต้นมากนะ
อ๋อแอปอันนี้ปลอมอันนี้เป็นน้ำเสียงที่ปลอม ตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรอีกถ่ายมาโอ้ยเท่าไหร่สิบแปดปีแล้วเหรอเราปีนี้
แบบดีใจมากนะฮะ
อ่ะดีใจเนาะ
เมื่อคืนนอนไม่หลับเลย
โอ้ยเพราะว่ามัวแต่จะตื่นเต้นกับวันนี้เหรอ
ที่ได้มาถ่ายปฏิทิน
เทรดหุ้นนะฮะดึกเมื่อคืนโอ้ยโอ้ธันวาแต่ว่าปีนี้นะจะเป็นปีที่แบบว่าใกล้ตัวเธอที่สุดเป็นธีมแบบว่าคอนเสิร์ตทำอาหาร
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับ
เออนะเป็นยังไงบ้างนะเสร็จ
ก็ น่ารักดีครับก็เป็นเป็นแบบ
ครับ
ธีมใหม่ๆที่แบบไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมว่าเอ่อวันธีมปีนี้มันก็ดูแบบ
ฮะ อืม
ดูแบบ เอ่อ
หลากหลายเหรอ
ดูแบบ fresh ดีดูแบบว่าใสๆอะไรอย่างเงี้ยเออเออน่ารักดี
อ่า ครับ สดใสเหรอใสๆคืออะไร
ใช่สดใสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ถ่ายถ่ายกับหลากหลายอุปกรณ์มาก
อ่าฮะอ่าฮะ
เออมีอะไรบ้างมีจานไหม
มีแบบว่าเหมือนอารมณ์แบบว่าเดินช้อปปิ้งที่แบบปารีสอะไร
อ๋อปารีสด้วยนะซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์มาร์เก็ตไม่เอาเลยนะเอาไปปารีสเลย
เพราะว่าที่ต่างประเทศอ่ะเขาจะมีถุงกระดาษเนี่ยพี่
อ่ะถูกก็ได้แบบนั้น
อ่าลดโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
อ่า ครับ
ใส่ bucket เข้าไปอะไรอย่างงี้ใส่ครัวซองกลับไปเอ่อกลับไปที่แบบอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะครับโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
ครับ
inner ที่ส่งออกไปเป็นยังไง inner ที่ส่งออกไป
เหมือนแบบว้าวแบบผู้หญิงคนข้างหน้าเรานี่สวยจังเลย
เอ้ยและคนที่ยืนหน้าธันวาคือใครนิวหนวดจ้าฉันไม่ยืนเชียร์เธอเธอเห็นมะเนี่ย
เห็น
เออ
แบบเสียงดังมากเลยอะ
เป็นยังไงบ้างพอบอกว่าฉันส่งกำลังใจให้เธอธันวา
พอแบบได้ยินเสียงพี่นิวหนวดสมาธิหลุดเลยอะ
เอ้ย เออเพราะว่าหลง
กำลัง in character ฮะ
เพราะหลงในแบบน้ำเสียงของฉัน
อ่าน
<laughs> รำคา
หยอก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 
ญ เออแต่วันนี้ยิ้มทั้งวันเลยอ่ะคือพร้อมจะส่งความสุขให้แฟนๆตลอดเวลา
ดีใจฮะดีใจ โอ้แบบ มีความสุขมาก
อยากบอกอะไรกับแฟนๆช่อง เจ็ดHD มากในเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่พี่ทัน
ปีใหม่ปีนี้นะฮะก็ขอให้แฟนๆละครช่องเจ็ดนะครับก็มีแต่ความสุขนะฮะสุขภาพแข็งแรงนะครับผมก็ขอให้เฮงๆรวยๆคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะฮะก็สุขสันต์วันปีใหม่นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับสวัสดีปีใหม่ฮะ
แฟนรายการสดๆบทไม่มีร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีได้รับปฏิทิน กับกิจกรรมสดไม่มีวันหยุด แจกปฏิทิน ห้า วัน วันละ ห้า เล่ม ติดตามกติกาการร่วมสนุกได้ที่แฟนเพจ Ch7HD Entertainment นะครับ
อยู่กับแชป วรากรครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หล่อสุดๆปีนี้ขอชื่นชมก่อนเลยนะสีผมอันเนี้ยเหมาะกับเธอมาก
ครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกลับแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
พอพี่นิวชม
ใจแล้วความปากทำไมโห
ความบากใส่เราก่อน
เออนะฮะปีนี้มาเป็นคอนเซปต์อะไร
ผมเหรอ
ใช่ครับ
ของผมมาในธีมทำอาหารเออเป็นแบบห้องครัวอะไรอย่างงี้ครับผม
ครับ เออนะฮะอ่ะอยู่กับเชฟเมฆคนหนึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ สดสดบทไม่มีใช่หรือเปล่า ใช่
ใช่ใช
สดสดบทไม่มีนะครับผมวันนี้
่
ไม่ไม่ต้องละเราออกไป
นะครับ
อ๋อเหรอไล่ชนีแล้วหรอ
หยอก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 
เป็นคอนเซปต์เชฟครับผมจะมีทั้งหมด
นะฮะ
สี่ คนใช่ไหมครับมีผมมีพี่แชมป์มีพี่ธันวาแล้วก็พี่บอม
เออ เออนะฮะครบเลยนะครับผมอ่ะก็เรียกว่าเป็นแชมป์ที่เป็นมืออาชีพจริงๆนะครับนี่เขาบอกว่าเขาไปสายกิน
ครับ เขาเป็นสครับผมได้ยินมาเยอะเหมือนกันครับเขาเป็นสายเขาไปกินกินอาหาร
เขาเล่นไปแล้ว เออ
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะแล้วทำไมทุกคนจะต้องเล่นมุกตับนี้กับแชมป์วะ
ตามร้าน ฮะ เพราะว่ารู้ใจพี่เขาเป็นพี่ที่เคารพนับถือเรากลับมาเรื่องการถ่ายปฏิทินช่องวันนี้เถอะครับผมวันนี้ลุคของพวกเรานะครับมาในมาดอ่าหนุ่ม
ไม่เพราะว่าเรา
ไม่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 
เอาเอาเลย
เอาเรื่องกินเกินอะไรเมื่อกี้สนุกดี
เอาพยายามจะดึงไปเรื่องอื่น
ไม่เอาเรื่องแฟชั่นวันนี้ละโอ้โห
ครับผม
นะฮะแต่ว่าเป็นเชฟที่ทุกคนก็คือดูแบบว่าดูเท่ๆอ่ะ
ใช่ครับกางเกงสวยเหมือนกัน
เออดูแบบใส่สูทใส่สูท
ใส่สูตรทำอาหารนะคิดดู
ใช่ไหม
อ่า
ใช่ใช่ใช่เอาเป็นเชฟในโรงแรมไงถูกไหมเวลาที่พี่ไปกินแบบ
แล้วก็ไปเสิร์ฟตามห้อง
ห้าดาวใช่สิ่งที่ได้จับข้างในมีกระทะครับ
เรื่องใช่ไหม
เอามีกระทะ
ผมมีอ่าแล้วก็แอปเปิลมีแล้วกินอะไรแซนด์วิชแซนด์วิช
แอปเปิล
เมื่อกี้จะมี
อ่า
ทิ้งท้ายนะครับเดี๋ยวให้ทั้งคู่อวยพรแฟนๆช่อง
ฝากติดตามนะครับ
เจ็ดHD และกันปีใหม่ปีนี้ครับเมฆก่อนเลย
อ่าพี่แชปครับ
ปีใหม่ปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกๆคนนะครับมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็หวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาไว้นะครับ
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆครับผมกินอะไรก็อร่อยนะครับกินอะไรก็อย่าลืมนึกถึงหน้าเมฆด้วยนะครับขอให้สุขภาพดีแข็งแรงรักนะจุ๊บๆ
อุ้ย สิ้นหวาน ฉันงงไปหมดเลยขอบคุณนะครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ
รอยยิ้มที่มาจากฉันมาแชร์เรื่องราวดีๆด้วยกันสุขแบบไม่มีวันหยุด ช่อง เจ็ดHD ที วีเพื่อคุณ